สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับรายการที่มีการอัปเดตข้อมูลข่าวสารราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือในปัจจุบันนะครับวันนี้จะมีพระอะไรบ้างนะครับอย่าลืมติดตามชมกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองพิมพ์นั่งยองเนื้อสำริดมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักล้านครับ รายการต่อไปครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปี 2507 เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญพระพุทธอาจารย์สิงห์วัดป่าสารวันพิมพ์ใหญ่ปี 2500 เนื้อทองคำลงยา มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนกลางครับ รายการต่อไปครับท้าวเวสสุวรรณท่านเจ้าคุณศรีสนนะครับวัดสุทัศน์เนื้อทองเหลืองมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกพิมพ์พศตรงนะครับปี 2485 เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระปี 2519 เนื้อนวะโลหะมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับพระกิ่งไพรีพินาศวัดบวรนิเวศพิมพ์บัวแหลมนะครับปี 2495 เนื้อทองเหลืองมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อวัดบ้านแหลมพิมพ์ใหญ่ปี 2460 เนื้อทองเหลืองมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักแสนกลางครับ รายการต่อไปครับเหรียญหล่อหลวงพ่อพลอยวัดเงินบางพรมพิมพ์หูสั้นเนื้อทองเหลืองมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับเหรียญสัตพัฒน์มาลา5รัชกาลปี 2425 เนื้อเงินมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นปลายครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 10 อันดับพระเครื่องนะครับที่ทางทีมงานของเรานะครับพระเครื่อง3มิตินะครับได้นำมานำเสนอเพื่อนๆนะครับไม่รู้ว่าจะมีพระเครื่องถูกใจเพื่อนๆบ้างหรือเปล่าครับเหมือนเดิมใครอยากทราบพระอะไรหลวงพ่ออะไรมีการเช่าหาเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับจะมีทีมงานของเรานะครับรวบรวมข้อมูลนะครับมาบอกเพื่อนๆนะครับหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ Facebook และ YouTube นะครับพระเครื่อง3มิติของเรานะครับวันนี้นะครับผมแอดมินแบงค์ต้องจากลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ